ประวัติหลวงพร้อมวีระพันธ์ พร้อมวีระพันธ์ นาวาโท หลวงพร้อมวีระพันธ์ เป็นผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรี ซึ่งเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ของยุทธนาวีเกาะช้าง โดยกองทัพไทยได้สดุดีวีรกรรมดังกล่าวเป็นประจำในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เนื่องด้วยทางการไทยได้เรียกร้องให้ฝรั่งเศสทำการปรับปรุงเส้นแบ่งเขตชายแดนไทย อินโดจีนของฝรั่งเศสขึ้นใหม่ โดยใช้ร่องน้ำลึกตามเกณฑ์กฎหมายระหว่างประเทศ รวมถึงให้ฝรั่งเศสคืนดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงที่ฝรั่งเศสยึดไปจากเหตุการณ์ รศหนึ่งร้อยสิบสอง แต่ฝรั่งเศสได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว ส่งผลให้เกิดกรณีพิพาทอินโดจีน ที่นำมาซึ่งยุทธนาวีเกาะช้าง โดยวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ฝรั่งเศสได้อาศัยความมืดและความเร็วลุกเข้ามาทางทิศใต้ของเกาะช้าง ด้วยเรือลาดตระเวน เบาระม็อก ปีเก เรือสลุปสองลำ เรือปืนสองลำ รวมถึงเรือดำน้ำ และเรือสินค้าติดอาวุธที่รออยู่ด้านนอก ส่วนฝ่ายไทย มีเรือรักษาการอยู่สามลำ ได้แก่ เรือหลวงธนบุรี เรือหลวงสงขลา และเรือหลวงชลบุรี ภายใต้การบังคับบัญชาของนาวาโทหลวงพร้อมวีระพันธ์ นาวาโทหลวงพร้อมวีระพันธ์ ได้นำเรือหลวงธนบุรีประจันหน้ากับกองเรือฝรั่งเศส และยิงตอบโต้เรือลาดตระเวนเบาละม็อกปีเก เพื่อช่วยเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรี นับเป็นส่วนสำคัญในการรบจนวินาทีสุดท้าย กระทั่งเรือรบฝรั่งเศสต้องถอยกลับ อย่างไรก็ตาม หลวงพร้อมวีระพันธ์เสียชีวิตจากการรบดังกล่าว ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทหารเรือฝ่ายไทยเสียชีวิต สามสิบหก นาย ตลอดจนสูญเสียเรือหลวงธนบุรี เรือหลวงสงขลา และเรือหลวงชลบุรี หลังจากเรือหลวงธนบุรีจม ทางกองทัพเรือไทยได้ทำการเก็บกู้ส่วนห้องบังคับการเรือ และปืนเรือจัดเป็นอนุสรณ์สถานเรือหลวงธนบุรี ณ โรงเรียนนายเรือ จังหวัดสมุทรปราการ และอนุสรณ์สถานแหลมงอบ จังหวัดตราด เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมดังกล่าว รวมถึงที่พิพิธภัณฑสถานเมืองตราด จังหวัดตราด ได้มีการจัดแสดงเหตุการณ์ยุทธนาวีเกาะช้าง ซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญของพิพิธภัณฑ์ พร้อมด้วยบทบาทของนาวาโทหลวงพร้อมวีระพันธ์